อันนี้คือลวกใช่ไหม
ใช่ครับ อันนี้เราจะทำเส้นให้มันคลายตัว ใส่น้ำไปนิดๆ เหมือนผัด แต่ตอนนี้ไฟต้องแรงมาก ให้มันอมน้ำให้เหนียว คนเคยกินหมี่โคราชเขาก็จะรู้กัน ว่าหมี่โคราชมันจะออกรูปแบบไหน มันคล้ายๆผัดไทย โอ้เริ่มเริ่มคลายตัวเริ่มอมน้ำแล้วเล็กๆ ทำจนน้ำแห้ง ในนี้จะมีน้ำอยู่ครับ ผัดจนน้ำแห้งเลย ไฟต้องแรงหน่อย พอมันเริ่มกลาง ก็คือมันเริ่มจะใกล้จะนิ่ม มันเริ่มกลางปุ๊บเราก็หรี่ไฟลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ มันก็จะซับน้ำอยู่เห็นไหม แล้วเดี๋ยวน้ำจะแห้งลงไปเอง โอเคไหม อือฮึ เอาจนน้ำแห้งกระทะเลยนะครับ โอเค มันก็จะเห็นไหมน้ำแห้งแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้ก็
เส้นมันจะไม่เละนะ
ใช่ เนื้อสัตว์ที่เราเตรียมใส่เข้าไป เครื่องปรุงที่เตรียมไว้
แค่เนี้ยเหรอ
Yes sir
ง่ายจัง
ง่ายมาก ก็บอกแล้วว่าง่าย อยู่ที่วัตถุดิบที่จะใช้ บางคนก็ผัดหมู
เดี๋ยวเขาไปหยิบผักให้ถือให้
นี่เขาเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมเสิร์ฟผักแหนม มันก็จะออกรูปมาเป็นแบบผัดไทยเห็นไหม
อืมกลิ่นคล้ายๆน้ำพริกเผาเลยเนาะ
ใช่ จบ